เด็กๆสังเกตอันนี้ก็ได้ บริการ wallet นะ wallet หรือ wallet ก็คือเราขับรถไปที่ห้างแล้วมีพนักงานรับรถเราไปจอดรถให้อ่ะเคยเห็นไหม ไม่เคยเหรอคะ ที่นี่ก็มีนะสเปลอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปวนหาที่จอดรถเองอะลูกนะคะเป็นการบริการของห้างสรรพสินค้าเขาส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมีโซนจอดรถสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้า wallet นี้เลยนะคะเราสามารถที่จะเสียค่าบริการเป็นรายเดือนหรือรายปีหรือถ้าเป็นลูกค้า VIP ก็ใช้ฟรีแบบนี้นะคะเราขับรถไปถึง ห้างสรรพสินค้าปุ๊บมันจะมีโซนรับรถของ wallet เขาจะมีเจ้าหน้าที่มารับกุญแจรถจากเราแล้วขับรถของเราไปจอดให้ โดยที่เราไปถึงที่ห้างปุ๊บเราก็เดินเข้าห้างได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาหาที่จอดรถแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นบริการเสริมแต่ทีเนี้ยระบบนี้ก็จะต้องดูแลรถให้ลูกค้าด้วยถูกป่ะมันเป็นทรัพย์สินของลูกค้าที่มีมูลค่าเป็นล้านๆนะคะคันหนึ่งอ่ะคันหนึ่งก็ 7-8 แสนเกือบล้านหรือคันหนึ่ง3 ล้านอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นบริการอย่างหนึ่งของห้างเขาเพื่ออำนวยความสะดวกแต่ก็จะต้องมีการมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเช่นกันเหมือนโซนห้างในเมืองอะลูกพารากอนหรือเอมบ s ซีอะมีโซนจอดรถสำหรับซูเปอร์คาร์อย่างเงี้ยค่ะหรือโซนจอดรถสำหรับรถเบนซ์หรือรถBM อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการบริการของบริษัทรถที่ co กันกับห้างสรรพสินค้าแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเหมือนกันนะคะเพราะเรื่องรถนี่ก็ ปัจจุบันเนี้ยมันขโมยรถกันได้ง่ายมากเลยนะคะคือพอพูดถึงนึกขึ้นได้มันมีอยู่ช่วงสัปดาห์หนึ่งลูกแปลกมากเลยที่ลานจอดรถของเราเนี่ยค่ะอาจารย์มาจอดรถทุกๆวันไม่เคยเต็มแต่ช่วงสัปดาห์นั้นดันเต็มล็อกรถไม่ได้ ล็อกรถด้วยรีโมทนะคะไม่ได้ อาจารย์ทำอะไรไม่ถูกเลยจะล็อกยังไงจะไปจากรถคือเราก็กลัวคนมาขโมยรถเราถูกไหมคะซึ่งคันอื่นไม่เป็น แต่ก็มีบางคันที่เป็นเหมือนกันพอสอบถามกันไปถามกันมาอาจารย์บางท่านก็บ่นเหมือนกันว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ล็อกรีโมทไม่ได้ มันมีการตัดสัญญาณนะคะหรือบางทีมันมีการสัญญาณมันเขาเรียกว่าอะไรอะตีกันอะซึ่งมันไม่ปลอดภัยเลยนะคะมันเคยมีข่าวว่ามีลานจอดรถห้างหนึ่ง ลูกค้าล็อกรถไม่ได้เลยสักคันอะ จังหวะนั้นนะคะมันขโมยรถได้เลยนะคะอันนี้คือต้องระวังเลยอะสถานที่บริการที่มีรถนะคะที่มีลานจอดรถให้ลูกค้าเนี่ยค่ะทำไมเขาถึงจะขึ้นป้ายไว้เลยบอกว่าเขาจะไม่รับผิดชอบต่อทรัพย์สินถ้ามันเกิดกรณีเสียหายเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกินจะรับไหวไงลูกรถคันหนึ่ง 7-8 แสนมาจอดรวมกันอยู่10 คัน ก็เป็นล้านอะหลายล้านนะคะ
อ๋อไอสูได้แล้วเหรอ
อืม
เพราะนั้นก็อันนี้ก็คือนอกเหนือจากระบบ
ซื้อไปยัง
ซื้อแล้ว
เข้าออกอะรับ
ขาดเหลืออะไรบอก
บัตรจอดรถเนี่ยค่ะก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยชนิดหนึ่งรถจะออกไปได้ต้องมีบัตรจอดรถถูกไหมคะบัตรจอดรถเนี่ยเด็กๆรับมาแล้วห้ามเอาไว้ในรถนะลูกต้อง
มีโดรนด้วยไหม เจ๋งว่ะ
โดนส่งของโดนส่งของ
ติดตัวไว้ด้วย ไม่งั้นขโมยเข้ารถมาได้แล้วขับรถออกไปได้เลยดิถูกไห เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องดูดีๆนะคะ แล้วก็ต้องดูจังหวะด้วยเหมือนที่อาจารย์โดนเนี่ยล็อกรถไม่ได้ว่ะน่ากลัวมาก อาจารย์ก็คิดว่าหรือรีโมทพังก็ไม่ใช่เพิ่งไปเปลี่ยนหารีโมทมานะคะ แล้วทำยังไง อาจารย์ใช้เวลาอยู่สักพักเลยประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะทำให้มันล็อกได้อะค่ะ ก็รอจนกว่าจะล็อกได้เลย ยืนกดอยู่ไปเรื่อยๆอะจนกว่าจะล็อกได้แล้วพอล็อกได้ก็เช็คดูว่ามันล็อกได้ไหม เสร็จปุ๊บพอล็อกได้ ตอนเย็นกลับไปที่รถ เปิดไม่ได้ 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 โอ้ยคือลานจอดรถตึกสองเนี่ยแหละค่ะ เอาแล้วคือแบบอะไรของมันวะ ล็อกกว่าจะล็อกได้แล้วทีนี้เปิดไม่ได้ คือไม่รู้ว่ามันเป็นที่สัญญาณหรืออะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายยอมไขกุญแจ ให้รถมันดังอะค่ะ อาจารย์ทำอย่างนั้นเลย เพราะว่าถึงตอนนั้นมันก็เท่าไหร่แล้วว่า6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วอะตรงนั้นก็มืดมากก็เลยแบบว่าอยากกลับบ้านแล้วอะก็เลยยอมไขเลย เอากุญแจเสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็บิด โดยปกติ ถ้าสมมติทำแบบเนี้ยร้องแน่นอน ซึ่งมันก็ร้องจริง ดังจนแบบตายแล้วกูจะหยุดเสียงดังนี้ยังไงดี ตึ้ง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 ลั่นเลยอะ ทำอะไรไม่ถูกกดอะไรก็ไม่หายตัดสินใจสตาร์ทรถเลยค่ะ พอสตาร์ทรถปุ๊บทุกอย่างเงียบ ก็เลยโอเค ซึ่งก็จากนั้นก็เอารถไปเช็คเลยค่ะ เคลียร์ระบบสัญญาณการขโมยทุกอย่างเลยค่ะ ก็เสียตังค์กันไปอีกนะคะ เขาบอกว่าแสดงว่าไปจอดหรือว่าในสถานที่ที่จอดเนี่ยมันมีการตัดสัญญาณ หรือสัญญาณแทรกซ้อนต่างๆ ที่ทำให้ระบบการขโมยของรถมันแปรปรวน รวนเรเลยอะคือแบบรวนไปเลย ต้องเปลี่ยนระบบใหม่นะคะ